ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ตบมือดิรออะไรอ่ะ
เพราะมากเลยค่ะ
ยอนาคา ยอนาคา
อ่า
Teaching me.
เอาเป็นว่า
เก่งมาก
ถามอีกทีหนึ่งก่อน พินตั้งสายยังไงนะครับ สาย1 2 3บนไปล่างตั้งไงนะครับ ขอทีหนึ่งหนูไปตั้งก่อน
มีใครรู้ไหมตั้งสายพินยังไง
พี่จะพาน้องกลับบ้านเองลูก
พินสังหาร
ขโมย
นี่
ขโมยสีเขียว
이 빵. No?
What?
찡찡. Only here?
Yes. มีไวเล็บก็ because pay pin and key ตา A ไม่ใช่ไม่ใช่ เหมือนมันข้างบนมันต้องเหมือนกันเมื่อไหร่เหรอ E A E
E A E.
ไม่ใช่ E A R ผมว่ามันบนกับล่างมันเหมือนกันอยู่ เพื่อนๆถามว่าจะดีดตอนไหนจะได้ทำใจบอกเขาที เพื่อนๆถาม
푼푼 탐.
언제 하라고요? เขาเหรอหมายถึง
ใช่ใช่จะเล่นตอนไหนเพื่อนๆจะได้ทำใจอะครับ
นี่รู้เปล่าว่าอันนี้มันเป็นแฟนกันนะสองคน
하라고요?
ไม่รู้พี่มันตัวเล็กมากมันดูแลกันไง
그거 하면 그 팬들이
มีลามี
마음 준비해야 돼요.
맞아요. 아,
ใช่ค่ะ
갑자기 와서 이거 만약에 찰리가 제가 하길 원하면 찰리가 알려줘야 되는데.
อ๋อถ้าอยากให้เขาเล่นนะคะ คุณชาลีต้องบอกค่ะ
Teaching me.
ต้องสอนค่ะ
Teaching me.
ต้องสอน
มีลามีแปลว่าอะไรอ่ะ
มีลามีแปลว่ามีลามีน่ะพี่
อันนี้เขาเป็นแฟนกันนะ จริง ๆ แล้วอ่ะเราเป็นผู้หญิง
มี same อะไร
เนี่ย
Me
ตัวโน้ต
like
อันนี้เป็นผู้ชาย เป็นแฟนเขา
남자 여자시네요.
어.
ผู้หญิง
อันนี้ผู้หญิง
Boyfriend? Boyfriend?
여자
นี่ boyfriend
여자 남자
นี่ girlfriend
커플? 커플? 찡찡 커플이에요? 오, 나라.
girl boy
어, very very 나라.
โอเค
เราพี่แน็กถามว่าตัวเล็กขนาดนี้ดูแลกันยังไง
มันเป็นทูตอะไรไม่รู้สักอย่างประวัติน้องอะ
นี่ boyfriend นี่ girlfriend
อันเนี้ย
อันนี้เหรอ อันนี้
อันนี้คนเดียวกัน
ใช่เหรอ
Same
อ๋อ same เมื่อกี้ไปคุยกับเจ้าของแบรนด์นะครับ ไปขอโปร flash sale มาให้แต่ขอให้เคาะหัวใจได้ครบ 7 ล้านเนาะ
เย้
เดี๋ยวจะทำโปร flash sale ของน้ำหอมให้นะครับ เหลือแค่ขวดละ 250 นะเคาะหัวใจให้หน่อยนะครับ
จาก 299 นะคะเพื่อนๆกดใจกดแชร์มาได้เลย
250.
250
7 ล้านเมื่อไหร่เราปล่อยโปรน้ำหอมเลย
แต่ขอหัวใจให้ครบ 7 ล้านนะครับ จนแล้วหนู ไปแก้ผ้าน้องทำไม
จะแก้ผ้าน้อง
น้องเปลี่ยนชุดได้ไง รองเท้าแม่มาก
โอ้รองเท้า
เท่อะ
ดรมอไทย
ไปแกะของที่บ้านเล่นดีกว่า
เห็นบางคนเขาเอาตัวใหญ่มาแต่งตัวแล้วนะเดี๋ยวนี้
ใช่
แล้วคือมันต้องเป็นเสื้อผ้าแบบ
เออเรา
ที่เขาทำมา
เย็บเสื้อผ้าให้เขาพิเศษอย่างเงี้ย
เอา7 ล้านแล้วหัวใจ
เสื้อผ้า
หัวใจ7 ล้านแล้ว
อยากได้ flash sale
ไวมาก
โอเคโอเค เดี๋ยวจะมี flash sale ให้นะครับ
ขวดละ250
ขวดจาก 299 เหลือ 250 นะอย่างที่บอกครับ
เยอะมากนะคะ
ใช่ถือว่าลดเยอะมาก ให้ในไลฟ์นี้นะครับ
ไวสุด7.6 ล้านแล้ว
ถ้าใครชอบ กลิ่นพี่พีทต้องสีอะไรคะ
สีเหลืองครับ Charming Bright ลองเอาไปใช้จริงๆหอมมากครับกลิ่นนี้เลย เราเปิดยังครับ
โอเค
ถ้ากลิ่นแก้มผมเป็นสีฟ้านะคะ
นับถอยหลังได้เลยค่ะ
กามินเป็นสีชมพู
โอเค
กลิ่นแน็กเป็นสีม่วง
ดูนับเลย ถอยหลัง 5
5 4 3 2 1
1
เย้
เย้เหลือ 250
250นะน้ำหอมครับ จริงๆขอมาให้เนาะ
250
250 เท่านั้นนะครับ ใครจะเอา
15 นาทีนะคะ
เปิดแค่ 15 นาที Charming Bright นะครับ ใครจะลอง 1 ขวดลองกลิ่นนี้ก่อน แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงกลิ่นนี้เหมาะสุดครับ
ชอบค่ะกลิ่น
กามินชอบ Passion Sweet
Passion Sweet ใช่ครับ
แน็กชอบสีม่วงค่ะพี่พี
เซ็กซี่
แน็กชอบสีม่วงนะครับ
เขาเป็นคนเซ็ก
หนุ่มอันตราย
งั้นกามินต้องใช้สีม่วง
สีม่วง
Dangerous Dangerous
โอ้หอมมาก
ซื้อ
โอ้หอมมาก
ทุกสิ่งทุกกลิ่นหอมมาก
15 นาทีนะครับ
โอ้ โหหอม
ขอมาให้น่าจะขึ้นได้หนึ่งรอบนี่แหละครับ
สีเหลืองหอมมาก
เพื่อนๆคะเรามีจำนวนจำกัด
ตกใจนึกว่าควันอะไร
ขอลูก
หอมมาก
ตอนแรกนึกว่ากีตาร์
พี่ปูทำตะกร้าปล่อยน้องคนนี้ไปคนหนึ่งไหมล่ะแล้วให้เขาเก็บให้ตัว
จริงๆ
secret ไว้เอาไหม
Shower finish
พาน้องเข้ามา
ชิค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 
เดี๋ยวทำไปพร้อมกับเดี๋ยวทำไปพร้อมกับ
มีใครอยากได้น้องไหม
ทำไปพร้อมกับน้องเนี่ย
อุ้ย
เอาไหม
เขียวนะเรา
พี่ปูเอาไหมล่ะ
ค่ะ
โอ้อันนี้จะเป็นของพี่ปูแล้วนะตอนแรกอ่ะ
เกือบจริง
ดวงไม่ได้
อยากได้
ดวงไม่ดี อยู่กับมือเราด้วยนะ จริง
จริง
อยู่กับมือแล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไล่อีกรอบหนูไล่กลิ่นให้ฟังอีกรอบหน่อยสิสี่กลิ่น
สี เขียว เอาไหมทุกคน หนูขอดูยอดก่อน ถ้ายอดวิ่งขึ้นเดี๋ยวหนูปล่อยคนนี้ให้ไปด้วยอีกคนนึง
ก็ถ้าใครมีตะกร้าเนาะในตะกร้ามีน้ำหอม
Box set 964จริงๆถูกมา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 กซื้อเยอะนะคะทุกคนหอมมากจริง
คนที่จะได้อันนี้ต้องอะไรนะคะต้องมียอดซื้อนะคะ ที่จะได้ลาบูบูตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กนะคะ
กติกาคือ
ไม่รู้เดี๋ยวต้องกดตะกร้าให้ทันแต่ว่าต้องมียอดซื้อไม่อย่างนั้นจะไม่ได้น้องๆไป
เดี๋ยวนะอันนี้คือให้กดตะกร้าซื้อถูกไหมครับเดี๋ยวได้
กดตะกร้าซื้อ
กดตะกร้าซื้อตะกร้าซื้อเพิ่มด้วย
บอกกติกาก่อน อย่างนี้ก็
เอา
Easy
คือ
กี่นาทีพี่ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวปิด
for you
flash sale อันนี้แล้วเดี๋ยวค่อยอันนั้น
ยัง เราเพิ่งเปิดยังไม่ถึง
Can you A D A
10 นาทีเลยใจเย็นครับอย่างนี้
ไหนดูยอด ก่อน
G C B E A E A G
เดี๋ยวนะคืออย่างนี้เดี๋ยว ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับตอนที่จะให้กด
จริงๆราคาปกติ10,000ค่ะแต่ให้กด39 บาท
อย่างนี้ครับเดี๋ยวจะมีตอนสุดท้าย
กดได้ไหมเนี่ย
ให้กดที่ราคา39 บาทตัวนี้น้องตัวนี้10,000 กว่าบาทแล้วนะครับทีเนี้ย วิธีการก็คือคนที่กดได้ต้องซื้อของในตะกร้าแล้วเท่านั้นถึงมีสิทธิ์ซื้อราคา39นะครับถ้าใครยังไม่ซื้อของในตะกร้า
ซื้อเท่าไหร่ก็ได้อะไรก็ได้
ซื้อเท่าไหร่ก็ได้อะไรก็ได้1ชิ้นที่จ่ายเงินแล้วนะครับจะมีสิทธิ์ซื้อน้องตัวนี้39 บาทราคาปัจจุบันอยู่ที่10,000 กว่าบาทนะครับ ก็ ใครยังไม่มีนี่แหละกดน้ำหอม250นี่แหละครับถูกมากจริงๆ
ใช่ แล้วคือหอมทุกกลิ่นพี่พีคะผู้ชายใช้กลิ่นไหนดีคะ
ใช้กลิ่นนี้แนะนำเลยจริงๆครับยังฉีดทุกวันอยู่เลยกลิ่นนี้ Charming Bright นะลองเอาไปลองดู250วันนี้ flash sale นะครับ
ทุกคนใครที่มีตะกร้าอยู่นะคะแล้วยังไม่จ่ายเงินจ่ายเงินเลยเดี๋ยวถ้ายอดขึ้นอีกนิดนึงเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ปล่อยไปให้อีกตัวหนึ่งแต่ว่าเป็นตะกร้าที่แบบว่าแกะเช็คการ์ดแล้วนะคะก็คือแกะอยู่ในนี้แหละก็คือทุกคนได้สัมผัสน้องไปหมดแล้วตอนนี้เนาะอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวทำตะกร้าให้ขอใครที่มีเงินมีแบบว่าในตะกร้ากดจ่ายตังก่อนเลย
ให้ลงลายเซ็นให้ด้วย ถ้าใครอยากให้ลงลายเซ็น
อ่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ลงลายเซ็น
สี่คนเลย
4 คน อยู่ที่ตัวนี้เซ็นเลย
กติกาเดียวกันนะครับก็คือมีลาบูบูตัวนี้
โอ้ เดี๋ยวเพิ่มตัวนี้เดี๋ยวเซ็นไปก่อน
กติกาคือต้องมีของในตะกร้าที่จ่ายตังค์แล้วตอนกดได้นะไม่งั้นจะถูกยกเลิกออเดอร์นะครับแล้วก็ตัวนี้39
เดี๋ยวเซ็นก่อน
บาทอ่ะ
ให้ทุกคน
ตอนนี้น่าจะ11,000ได้ครับ
มาหน่อยเดี๋ยวเอาตัวนี้พร้อมเซ็นไปให้เลย
มา
เดี๋ยวใส่ตะกร้า
การไม่ take photo
ใส่ตะกร้า ใครได้อันเนี้ยไปนะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวเซ็นบนตัวน้อง อ่ะปากกาเซ็น
ใครที่กดของในตะกร้าแล้วกดจ่ายเงิน
ใครก่อนเลย
เซ็นในไลฟ์เลยค่ะ
ให้ก่อนนะครับ
เซ็นยังไงเนี่ยพี่
เซ็นไหมครับตัวเขา
มันจะเซ็นได้เหรอ
เซ็นที่เท้า
ไหนพี่เซ็นให้ผมโชว์หน่อยมันยึกมันต้องตัวเล็กๆเลยเพราะบนตัวมันน่ะมันยึกยักแบบนี้มันจะเซ็นยังไง
เซ็นที่เท้าน้อง
มันชุ่มชื้นอยู่อ่ะนิ้วอะใครก็ได้ช่วย
ผมว่าต้องเป็นปากกาหัวเล็กแล้วเซ็นที่เท้ามันเพราะไอ้ถ้าเซ็นบนตัวนี้มันน่าจะยาก
เอาปากกา
เซ็นที่เท้าไหมน่ารัก
มาก ครับ
ไม่
อีกไหม
เท้าเล็กๆหัวเล็ก
ได้ปากกาเล็ก
ว่างไม่รู้อันไหนเซ็นได้
ๆไม่อันนู้นได้
โอ้แล้วเซ็นตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวโปร
เพื่อนๆกดดูตะกร้าได้เลยนะคะ
250ได้อีก10 นาทีจะปิดแล้วนะครับน้ำหอม250นะ
ตรงนี้เหรอโอเค
ตรงเท้าไหม
แล้วมาลุ้นบูตัวนี้กันมาลุ้นบูตัวนี้กัน39
คนละตัวนำหน้า
บาทครับ ล่าสุดมันน่าจะ 11,900 นะตัวนี้
ผมยาวผมยาว
Long hair กามิน long hair สวยมากๆทุกคนขอบคุณค่ะ long hair.
ทุกคนต้องมียอดนะครับต้องมียอดที่จ่ายเงินแล้วนะถึง
กาเมน
ไม่งั้นจะถูกยกเลิกนะถึงกดได้ก็ตามนะครับ
ไอจิ๋วจิ๋ว small small size
เพื่อนๆกดดูที่ตะกร้าได้เลยนะคะ
ปล่อยเท่าไหร่
นี่
ได้ลายเซ็นของแน็กกามินนะครับ
9 บาท
19 บาท
โอเคค่ะ
โอเค
จริงๆ ใครมีของอยู่ในตะกร้ากดจ่ายเงินก่อนนะ เพราะว่า
ใช่
เดี๋ยวพอปิดเดี๋ยวจะไปตัวเล็กก่อนที่มีลายเซ็นนะครับ
ได้ลุ้นสองตะกร้าเลยนะคะ
ไม่แล้วราคาถูกด้วยตัวนี้หนูปล่อยเท่าไหร่
สายพินมันเจ็บจังเลย
สีเขียวนี่ปล่อยกี่บาท
19 บาท
โอ้โห
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ